สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า เจอหมากไร้รูปนะครับนะ วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็หมากรุกนะครับที่ช่างยันเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับส่วนหนึ่งก็โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะครับอันไหนดีก็เก็บไปใช้นะครับอันไหนไม่ดีก็ทิ้งทิ้งไว้นะครับดูเพื่อความสนุกสนานนะครับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้นะฮะช่างยันเป็นสีขาวนะครับส่วนคู่ต่อสู้นะครับคุณยอดนะครับก็เป็นสีดำนะครับ วันนี้นะฮะ ช่างยันก็เปิดรูปทรงนะครับเป็นม้ายงขวาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เรา เล่นนะตำแหน่งตรงกลางนะครับส่วนคุณยอดนะฮะเขาก็เล่นหมากไร้รูปนะครับตามชื่อเรื่องเลยนะครับคือไม่รู้ไม่มีแบบไม่มีทรงนะครับไร้รูปแบบนะครับนะฮะตัวใหญ่ไม่ไม่รู้นะฮะก็เขาไปโจมตีข้างกระดานนะครับผมก็ไม่ ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีแผนการอะไรนะครับ ก็ต้องเล่นกันต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ อ้าวแต่นี้เขาแทงเบี้ยขึ้นมานะครับ ช่างยันก็ยังเปิดหมากไม่จบนะครับวันนี้นะยังขึ้นหมากไม่เรียบร้อยนะครับ หมากรุกนะครับเพื่อนๆเราอยู่นะครับเราเล่นกันเนี่ย จุด center อยู่ที่ตรงกลางกระดานนะครับนะ ก็พยายามเน้นตรงกลางกระดานนะครับพื้นที่เราจะได้ มากขึ้น แต่นี้ก็กินตัดเข้ามานะครับใช้ไม้กินไหมอ๋อไม่ใช้ไม้กินนะฮะบางท่านเขาจะใช้ไม้กินแล้วก็หงายนะครับแล้วก็กินได้สองนะครับเบี้ยสองตัวนี้อันจะอันตรายมากนะครับแต่นี้เขา มาบุกโจมตีตรงนี้ที่แรกผมว่าเขา เขาจะใช้ม้ากินแต่เขากลับไม่ใช้กินนะฮะ ก็ตำแหน่งนี้ก็แลกกันไปครับเพื่อนๆนะ ก็โจมตีกันไปนะครับ เราก็ได้พื้นที่ตรงกลางนะครับนะเห็นไหมฮะพื้นที่ตรงกลางพื้นที่ในการเดินในการเล่นแล้วก็สูงนะเริ่มเบียดสูงขึ้นไปขึ้นไปนะครับเขาได้สูงนะสูงริมกระดานซึ่งมันไม่มีประโยชน์นะครับ แต่นี้ก็ละลายหน้าขุนครับแหย่เบี้ยขึ้นไปนะครับเขากินเราก็กินตัดเข้ามานะครับ เขาไม่กินนะแต้มนี้ก็ไม่กินนะครับก็ เขาสร้างบ้านอยู่นะครับ ถ้าเขาสร้างบ้านอยู่เราก็ต้องพยายามรื้อบ้านเขาให้ได้นะครับนะเพื่อเขาไปโจมตีนะครับดูนะครับหมาก ของคุณยอดเขาอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะม้าสองตัวคนแล้วก็เรือนะครับส่วนของเราอยู่ตรงกลางนะครับก็ เน้นตรงกลางนะครับปลุกตรงกลางนะครับหมากรุก นะพยายามยึด center ตรงกลางไว้นะครับแต้มนี้ก็แทงม้าเข้าไปนะครับนะ แต้มแบบนี้ก็จะเป็นแต้มบังคับแต้มหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะคือแทงเข้าไปเนี่ยเขาไม่กินเขาหลบไปทางไหนแล้วเรากินขึ้นไปยังไงอะไรแบบนี้นะมันเป็นแต้มบังคับ โอ้โห วัดใจเมื่อกี้ โอ้แต้มนี้เขาน่ากินตั้งแต่เมื่อกี้นะครับเขาจะได้เยอะเลยแต้มนี้นะเขาเพิ่งมานึกออกเพิ่งมานึกได้นะครับ โอ้โหผมว่ามันไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะครับ เอาม้ามาแลก กับสองเบี้ยนะครับริมกระดานนะครับ ผมว่าเขาเคย คงเคยเล่นนะครับแต้มนี้นะครับแต่ว่า เขา เขาอาจจะเดินช้าไปหน่อยนะครับ ผมก็กินตัดนะครับอ่ากินตัดเข้าไปโคนเสริมขึ้นมา แล้วยังไงต่อยังไงต่อนะครับ โอ้โหถ้าทางริมเนี่ยเบี้ยเขาสองตัวเนี่ยเขาหงายก็ จะอันตรายเหมือนกันนะครับช่างยันนะครับ ก็ได้คนละข้างได้คนละฝั่งนะครับ ก็ลุยกันต่อ นะครับ ตอนนี้คุณยอดก็ กำลัง คิดดูนะฮะคิดออกแต้มดูว่าเขาจะจะไปแต้มไหน โอ้โหเพื่อนๆครับแต้มนี้ผมตีลูกค้าได้นะครับ นะฮะจะกินก่อนเอาตีลูกก่อนเลยดีกว่านะครับ กินก่อนเขาก็ต้องกินอยู่แล้วตีลูกก็กินเรือนะครับโอ้โห พลาดไปใหญ่เลยนะครับคุณยอดนะฮะเอาแล้วครับ แต้มตรงนี้ก็เป็นม้าสู้กับเรือนะฮะแล้วโหเดินเบี้ยเขาก็หลายตัวเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ แต่ไม่เป็นไรครับขาเรายาวกว่านะครับ ก็ต้องเบียดเบียดไปก่อนนะครับ นะ จับ เอา ม้าไปจับเบี้ยขอเม็ดผูกนะฮะเม็ดผูก โอ้เรามีตัวใหญ่ๆเสียดายเหมือนกันนะครับนะ โยนเม็ดเลยเอากินไหม จะเอาโคนขึ้นไปโยนเม็ดเลยขายเม็ดอ่าเขากินเข้ามานะครับ ผมก็กินตัดเข้าไปนะครับอ๋อใช้โคนกินขึ้นไปเสริมขึ้นไปนะฮะ เพื่อจะไป เข้าโจมตีเข้าไปหาขุนเขา เขาถอยม้าออกไปผูกนะครับ ผมก็ผูกไว้ก่อนนะครับค่อยๆลำเลียงตัวนะครับเพื่อนๆนะเวลาบุกก็ต้องค่อยๆขึ้นไปนะครับอย่าไปตัวเดียวอย่าไปโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับไปเป็นพวกพวกไปกันทีเยอะๆนะฮะ ไปตามพวกมานะครับไปโจมตีเขานะฮะอย่าไปเดี่ยวๆนะครับ ไปตัวเดียวนี่อาจจะโดนสวนกลับมาได้นะครับ แต้มนี้ก็ต่อโคนอีกแล้ว แล้วก็มีอยู่สองแต้มนะเอาเบี้ยกินหงายนะครับเอาโคนขึ้นไปนะครับ เอาตายแล้วช่างยัน เดินไม่เขากินฟรีโอ้ตายตายโทษทีครับเพื่อนๆนะจะกินครับแต่ มือมันลั่นครับ <laughs> จะกินโคนมือมันลั่น <laughs> ก็บอกแต่เมื่อกี้เนี่ยมือมือมันลั่นนะเลยไปเดินให้เขากินฟรีไปเลย เอา มันมันก็มีครับหมากรุกออนไลน์นะครับก็ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะจิ้มบางทีก็ผิดผิดถูกๆนะครับ นิดหน่อยครับนิดหน่อยเอาพยายาม ยังเป็นยังเป็นต่อเขาครับยังเป็นต่อโอ้โหมือลั่นช่างยันนะเอาก็ตีลุกเข้ามาตีลุกไปทางไหนดีนะ หลบหลบม้าม้ามาตีด้านล่างไม่ได้เอาต้องถอยกลับไป ไปถอยกลับไปชิวๆกลับไปซะโอ้โหเบี้ยเขาเยอะจังเลยนะเบี้ยเขาหงายนี่สองตัวนี่สู้เรือได้เป็นลำนะครับเพื่อนๆนะ เพราะโคนสู้โคนนี่มีสี่เบี้ยสู้เรือนี่มันสู้ได้นะถ้ามันหงายแล้วนะ เราแย่นะครับ ถ้าเขาหงายได้หมดเราแย่นะเรือนะอ้าวเขาทิ้งเลยนะครับทิ้งหนึ่งตัวแล้วก็กินก่อนอ้าว เออได้คืนมาหนึ่งแล้วได้คืนมาหนึ่งแล้ว โอ้เมื่อกี้มือลั่น จะกินดันไปเดินให้เขามากิน <laughs> เอาต่อครับน่าน่าจะน่าจะเบียดได้เบียดได้เบียดได้ โอ้โหแต่เมื่อกี้อ๋อเขาให้เรากิน กินตัวหนึ่งเขาก็จะกินตัวหนึ่งเอาไม่เป็นไรครับเราได้สองครับตอนนี้ขุนเขาอยู่คลองแปดแล้ว เอาเบียดเข้าไป นะเบี้ยไงเขากลับไม่ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะกลับไม่ได้นะเราไม่ให้กลับ นะยืนขึงไว้ เอา ทิ้งอีกแล้วครับเพื่อนๆเอาทิ้งอย่างนี้ก็ต้องกินไปก่อนนะครับได้เป็นต่อนะเขาจะเอาขุนขึ้นมานั่นนะผมว่าแล้ว ก็ทิ้งอะนับไหม กดนับไหมครับ มันนับได้แล้วนะครับอ๋อก็ไม่นับนะครับไม่นับเราก็จีม้าเข้าไป โอ้ สุดยอดครับใจอ๋อผมเคยเล่นครับแบบนี้ผมเคยนะฮะเล่นเอานับสิบหกครับอ้าวทิ้งตัวโยนตัวเนี่ย นัดนะแบบนี้แน่ๆเลยนะผมเคยเล่นผมเคยเล่น <laughs> ยอมแพ้แบบแบบ โยนตัวให้กินหวังนับสิบหกอ้าวเราแต่ยังเรายังไม่กินครับยังไม่ให้นับ หลายกาดนะฮะแต้มนี้นะมีตามาตาโคนเอ้าเข้ามาไม่ได้นะครับกินม้าไปก่อนเลยเอานับครับ ให้เขานับนับไปครับ โอ้โห แผนนี้ผมก็เคยนะครับเพื่อนๆนะเคยเล่นเคยเล่นนะโยนตัวจะนับสิบหกเจ็ดแล้วเหรอครับ เอาบีเข้าไป โคนมา โคนมาเอา ขุนก็หนีเอาขุนตามครับ โอ้โหก็ดีดีนะครับเพื่อนๆเอาขุนขึ้นไปได้ไหม ขุนขึ้นไปก็ได้ นะ ขุนขึ้นไปเขาอยู่แถวของเจ็ดของแปดเขาออกมาไม่ได้ด้านขวามาร์ค มายืนอยู่ นะฮะ โอ้เวลาก็พอเยอะครับพอได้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 อยู่ได้อยู่ ดูดูด้วยครับ เอ๊ะ จะไปทางไหนดีนะฮะ ช่างยันจะ ซ้ายหรือขวาดี ขุนดีไหม อือหือ ก็ต้องคิดกันหน่อยครับนับสิบหกไปเก้าแล้วอ้าวเดินออกไปทางนอกทำไม โอ้โหนะครับแบบนี้มือลั่นอย่างนี้บ่อยๆไม่ไหวนะครับช่างยันนะไล่อย่างนี้นะตายตายเหมือไปมั้งครับ สิบเอ็ดแล้วอ่ะจะตายไหมเนี่ยเอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหลืออีกห้าที ตายไหม โคนเข้ามา โคนเข้ามากันไว้ไม่ให้ลงล่างลงล่างลงล่างขุนมาจบอ้าว เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ยังคอยช่วยหน่อย ให้ความร่วมมือหน่อยเดี๋ยวเอาโคนไหม โคนดีไหมโคนหรือขุน โคนหรือขุนดีโอ้โห หนีดีจริงๆ โอ้จะจนไหมเนี่ยช่างยัน สงสัยวันนี้นะมือไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆนะมือเขาเรียกมือลั่นมือลั่น ไม่ใช่ปืนลั่นนะมือลั่นเอาแต้มนี้ก็ นะฮะ น่าจะจบแล้วครับสิบสี่อ่าสิบสี่ก็เราก็ทำทีนะทำทีเอาเรือก็ได้โคนก็ได้นะครับเรือม้าก็ได้นะฮะทำทีแล้วก็ จบเกมที่สิบหกสวยงามนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกรุณากดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ้อท้ายคลิปทุกคลิปนะครับคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย